เลยไปเลยไปเลยโค้งมาเลย โค้งไล่ๆโค้งไล่
มันมาบ่ได้ต้องได้ตัดออก เอาขึ้นไปถึงหน่อยนึง อ้าวสบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้บุญโยก็ได้ อ่าขี่รถสามล้อเดินทางมาฮอดทางเข้าบ้านของอ่าน้องโละแล้วเนาะกาสิได้นำพาทุกคนเข้าไปเบิ่งอ่าไปเบิ่งสถานที่พร้อมแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเขาเจ้าก็จะมี รถเป็นรถหินรถทรายที่พวกเขาได้สั่งมาหันเนาะต่อจาก อี พี ที่แล้วบุญโยได้บอกไปหันนะเดี๋ยวเป็นอะไรเขาเข้าไปเบิ่งเนาะเอาเข้าไปเบิ่ง อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเขาขี่รถเข้าไปเลย เนาะตอนนี้ อ่าพวกเขาก็ขี่รถเข้ามา กระทางกระซี่เสียงยากนิดนึงพี่น้องเดี๋ยว เป็นอะไรก็ติดตามเบิ้ง ต่อไป อันนี้เป็น อี พี สองเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดตามการเคลื่อนไหวหรือว่าติดตาม อาการโครงการก่อสร้าง เฮือนและก็ห้องน้ำให้น้องโล <laughs> เพื่อนแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว สบายดี ฮะ สบายดี เฮ็ดหยังอยู่ ฮะ โอ้เฮ็ดหยังอยู่
你们直接播走。
กินข้าวแล้วนี่ กินกับหยังมื้อนี่
你个帮帮
โอ้พระเอามาให้หั่น
การเดิน
โอ้องค์การกระแดงเอาดีแล้วสนะ ได้ยินเขาเจ้าท่ามห้าอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อันนั้นเอามาให้แต่มือใด
เมื่อวาน
โอ้ดีแล้วสัน กินข้าวกับปองปลาเนาะ อืม เพิ่นเพิ่นมาจากคนมาหลายคนอยู่ติ
เข้ามาสี่คน
อืมดีแล้วสนะดีใจนำเขาจะมาช่วย อ่าก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีเฮามาฮอดอันน่ะบ้านน้องโละแล้วก็ เดี๋ยวเฮาก็สิได้มีกิจกรรมหลายๆอย่างอยู่บ้านเพิ่นนี้ เพราะว่าอีกโดนเนาะเพราะว่าเฮาต้องได้เฮ็ดอันอันน่ะเฮือนเฮือนนอนกับห้องน้ำให้น้องโละอยู่พี่เด้ อืม อยู่กับแม่กับน้องเพิ่นตอนนี้ <laughs> อืมบุญโยก็มาหลายครั้งแล้วแหละเนาะมาหลายครั้งแล้วก็มาล่มเพิ่นว่าอ่าบ่อนที่เฮาจะเฮ็ดโครงการ โครงการเฮ็ดคือเฮ็ดห้องนอนเนาะเฮ็ดห้องนอนประมาณสี่คูณสี่อ่า แล้วก็มีห้องน้ำไปทางหลัง อ่า โดย โดยเริ่มต้นเนาะโดยเริ่มต้นพวกเราได้ล่มกับพ่อกับแม่เพิ่นหั้น อันว่าจะต่อเนาะ จะต่อจากเฮือนเก่ามาแล้ว อ่าเฮ็ดเฮ็ดเสาอีกสองเสานะเพราะว่าอยากให้พ่อแม่เพิ่นได้ได้เบิ่งได้เห็นเนาะคันสิว่าเนาะได้เห็นนำกันว่าเออนอนนี้แล้วได้ อยู่ในการดูแลเบิ่งแยงหั้นนะผมหมายว่านะแต่ว่าภายหลังมาเบิ่งตัวจริงแล้วเฮือนเก่าพัดเฮาสิไปสู่เฮือนเก่าพัดบ่ได้ อ่าบ่ได้ย้อนหยังมันเสามันยุบ เออเสามันลุบลงเนาะแล้วก็เลยว่าเออมันบางเทื่อมันเกิดวันนี้ว่ามันสิมางสิแป้งมันสิเฮ็ดบ่ได้ อ่าสิเฮ็ดบ่ได้มันสิยากหั้นนะก็เลยว่าพวกเฮาก็ยับออกมาเลยซิซะ ยับออกมาเฮ็ดเสาต่างหากเลยสี่ต้นต่างหากแล้วก็ เฮ็ดห้องน้ำอีกต่างหากเดี๋ยวเฮาก็สิมุงสังกะสีเนาะสังกะสีก็สิมุงขายเก่านี่แหละ อ่า อันนั้นมันมันเป็นแผนเฮาเนาะเฮาก็สิได้เฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง แต่ว่าในช่วงนี้เนาะจักหน่อยอ่าจักหน่อยเพิ่นก็สิเอา หินเอาทรายแล้วก็เอาปอก ท่ออันน่ะเป็นห้องน้ำหั้นนะ อ่าแล้วก็มีอันน่ะ อืมเสามีหยังแหละพี่น้องเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งว่ารายละเอียดสิเป็นจังไดเนาะเอาสันติดตามเบิ่งต่อไป
มาเลยโค้งมาเลย โค้งไล่ๆโค้งไล่ๆ ไล่ๆเออเออมาลดมาลดเออหักคืนหักคืน
เขาเจ้ากำลังเอา เสามาเนาะจากนั้นก็สิเอาปอกมาเนาะเป็นปอกที่เราจะไปเฮ็ดห้องน้ำ ถือว่าได้เศร้า สี่ต้นเนาะเศร้าสี่ต้นแล้วก็ เศร้าน้อยเป็นเศร้าห้องน้ำออกมาอีกสองต้นพี่น้อง อ่าต่อไปเขาเจ้าก็จะได้ไปเอาปอก แล้วก็ฝ้าปิดเอาไว้ขุดสำหรับเฮ็ดห้องน้ำ เดี๋ยวเขาจะเอามานั่นแล้วก็เขาสิได้เคลียร์เรื่องเงินเรื่องเนี้ยเขาเจ้านะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค รถที่ซ่องเป็นรถปอกพี่น้อง อืมวันนี้เอาปอกกับฝ้าปิดมาบ่ อืม มาบัดนี้บ่ยากมาได้เรื่องทางแล้ว มันว่า อืม อืม
เออ มันคันมีบอลอ๋อมันมันบอล
เขาโทรได้ในหนึ่งบ่กินหลายแฮงบ่
อืม อืม โอเค สำเร็จเนาะ เรื่องเงินเดี๋ยวสิเคลียร์กับไอ้เกอร์เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิติดต่อให้เกอร์แล้วก็สิได้เคลียร์ เพิ่นบ่ได้ฝากบิลมาเนี่ย บ่ได้ฝากบิลมาวะ อืม เออ เดี๋ยวบิลเพิ่นสิส่งให้ทางโทรศัพท์แล้วก็สิได้เคลียร์ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว สำหรับ อันน่ะปอกท่อแล้วก็ เศร้าเนาะปอกท่อเศร้าแล้วก็นั่นสิได้หมดเท่านี้เดี๋ยวจากน้อยเพิ่นสิเอาหินมาซะอีก มานี่ เอาหินมาก็สิได้พอกัน มื้ออื่นเราสิได้เริ่มละ <laughs> ก็สิได้เห็นเนาะก็สิได้เห็นน้องโละ อยู่เฮือนใหม่อยู่ห้องใหม่ แล้วก็บ่ต้องยากไปห้องน้ำอีกเนาะที่ผ่านมาพี่เดห้องน้ำนะ ห้องน้ำน้องโละต้องไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่น พุ่นน่ะห้องน้ำนะ อ่าอยู่ใกล้ไกลพี่น้องห้องน้ำนะ ไปกับบัดนี้ทางไปทางมาพัดยากบัดนี้ อ่าไปทางมาพัดยาก ลำบาก บางเทื่อคันไปเองก็แม่เพิ่นบอกว่าฮอดสามสิบนาทีฮอดชั่วโมงเพิ่นจึงสิค่อยสิไปฮอดห้องน้ำ
เมื่อใดก็ไปไป ซาเด้ บัดนี้เส้นทางโอ้ยเด้เดี๋ยวบัดนี้อยากไวก็บ่อยากให้มันเปื้อนก็ตัวเองไปไปไปมา
อ่า
ยกไปยกมา
อืม
เฮาก็บ่ล้นยก ก็บ่แม่นว่าสิยกดำปีดำใดเนาะตั้งแต่
ตาลอดแม่นบ่
สิบปีตั้งแต่สิบปีซะอาอายุมันจมมานี่นะเนาะสิบปีมาห้าสาวปีนี่นะ <laughs> บ่แม่นนะ
อ่า เดี๋ยวนี้น้องโลกก็ยี่สิบสองปีแล้ว ยี่สิบสองปีแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถหินมาแล้วก็ค่อย อ่านั่นต่อ โอเคเนาะตอนนี้อ่าเพิ่นได้เอาทรายมาส่งแล้วพี่น้อง มาพร้อมกันเลยทางทรายทางหิน อ่าจากน้อยก็เอาหินมาเนาะ อ่ะ ถอยเข้ามาถอยเข้ามา
เดี๋ยว
มันมาบ่ได้ต้องได้ตัดออก จงให้เด็กน้อยขึ้นได้บ่ จงง้างไว้ให้เด็กน้อยจ้องได้
เอาไหมมันให้ห้องน้ำเหรอ
แม่นห้องน้ำกับห้องนอน เรียบร้อย ทับรถตัวเองไปได้ได้เนาะไอ้น้องเนาะ โอเค สำเร็จ ไอ้ เน่เน่ เอาเอาเอาลงย่านนี้บ่ เอาขึ้นไปถึงหน่อยนึง โอเครถต่อมาพี่น้องรถต่อมาเป็นรถหิน อ่ารถหินรถหินมาฮอดแล้ว เดี๋ยว พี่แหละเนาะบอลทอกก็สิมาพี่แหละ อ่ามาพี่แหละบ้านี่ อ่ามาพี่เลย เอาเข้าบอลเก่าเอาเข้าบอลเก่าเข้าบอลเก่า อืม โอเค พี่น้อง ตอนนี้น้อง Bounyoo ได้ อ่ามาสร้างฟันให้กับน้องโละเนาะที่ว่า อ่าผ่านมาน้องโละ คนนี้ เนาะมีห้องน้ำอยู่ไกลแต่ว่าปัจจุบันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าให้ Bounyoo เนาะแนะนำสะพานบุญกับน้องโละพี่น้อง ที่ค่อยแนะนำพี่น้องต่อเนาะอ่าเบิ่งติดตามเบิ่งเดี๋ยวเคลียร์กับอันนะพุ่นเอาหินมาส่งก่อน เขาจะได้มาส่งสายส่งหินแล้วก็ส่งเส้า แล้วก็ป๊อกป๊อกท่อเนาะที่อยู่ด้านล่างอะนะพี่น้องดูด้านล่าง อ่าส่งไปที่เฮียบหอยแล้วก็ ต่อไปเนาะต่อไปพวกเราก็สิได้ไปซอกห้าประเภทพวกดินบล็อกเติม เนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้พวกเราก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้ติดตามพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไป อี พี ต่อไปเนาะก็ ติดตามจนแล้วพี่เลยพี่น้องเด้อ <laughs> เอาขอบใจฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเอาขอบใจ